สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมเดินไปดูคลองน้ำครับ ที่เป็นฝายครับผม ที่น้ำไหลมาลงไปสู่ที่เขื่อนขาดมณฑาครับผม ไป วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามครับ ไปครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาไปดูคลองน้ำครับ นี่ครับ กับบรรยากาศเย็นสบายเลยตอนเช้า ไป วันนี้เราจะลงเดินครับ ทางไร่ วันนี้เราก็มากับน้องหมาครับ สามตัวนี่ครับ นี่เห็นไหม เป็นหน่วยกล้าตาย ยามผมไปไหนมันก็ไปตามครับ ถ้าไม่พามันไปมันก็ร้อง ไป มาลูกมาเลย วันนี้ก็บรรยากาศสดชื่นมากเลยช่วงเช้า นี่เราจะพาเลาะนี่แหละ เหมือนเดิมครับ คอนเทนต์ คอนเทนต์ มาลงมา ลงมา มอนมาเลย ไป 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 โอ้ เล็บถูก ไป ไปลูกไป ใบไม้ก็แห้งแล้งหมดเลย เข้าสู่หน้าแล้งครับ ใบไม้ก็ร่วงหมดแล้วนี่ ใบหญ้าแห้ง ไป เดี๋ยวเราไปดูปั่นฝายเก่าครับ ช่วงที่น้ำมันไหลลงมาครับเนี่ย ผมก็มีบ่อน้อยจุดนี้ครับ ช่วงที่น้ำมันไหลลงมาก็พวกมีปลา มีอะไรครับผม แต่ก่อนนะ วิธีหาอยู่หากิน บรรยากาศดีครับ เข้ามาทางไหนก็เย็นดี สบายดี บริเวณนี้ครับ ก็ปลูกกอไผ่หลายกอแล้วครับผม เป็น 10 กว่ากอเลยมั้งครับ ร่มรื่นดีครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ครับ นี่เราก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ เสียงนก เสียงกาครับ ตั้งแต่เช้าเลย อันที่ไพเราะ โอ้ บรรยากาศดีครับ ทำบอกสาวศาลานี่ สบายเลย ไป ครับอันนี้ก็ผมก็มาอยู่จุด ฝายคลองเก่าครับ ช่วงที่น้ำมันไหลลงมาครับ ครับฝั่งล่างก็เป็นบ่อน้อยครับ บ่อน้อย ก็บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม อากาศเย็นนะครับผม ก็มี รอบล้อมด้วยกอไผ่ครับเยอะ ไปดูข้างหน้า ไป ดูข้างหน้าก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นคลองเก่า นี่ก็เป็น ฝายน้ำที่สองครับที่มันไหลลงมานี่ ก็ไหลไปสู่นู่น เขื่อนขาดมณฑา มาเดี๋ยวผมจะลงไปก่อน นี่เนี่ย แฟร์มาแฟร์ลงมา แฟร์ อ๋อไปไหนล่ะ ครับฝั่งนั้นก็เป็นแทงน้ำเก่านะ น้ำเก่าครับ รกหมดแล้วครับนี่ แต่ก่อนมันไม่มีกอไผ่ครับ เลยเขามุงมาปลูกมั้ง กอไผ่ ครับ แต่ก่อนเคยมาจับปลาอยู่จุดนี้ครับ เยอะปลาครับ มันไหลมาจากฝายครับ ช่วงน้ำมัน ท่วมมาครับ โอ้ยรกหมดแล้วเนี่ย ครับ เป็นฝายเก่า ท่านผู้ชม โอ้ยเปลี่ยนไปมากครับกาลเวลา แต่ก่อนเป็นเด็กๆน้อยเนี่ยมาเล่นน้ำจุดนี้ครับผม ตอนนั้นก็เป็นอันทโรดเขานี่ฝาที่สองที่น้ำไหลลงมาครับ ช่วงนั้นครับ ลงมา ปอกต้นกระถินโอ้ขึ้นเต็มเลย โอ้ยรกหมดแล้วครับ ถ้าเป็นฝายเก่าเลยฝายโบราณ แต่มาอยู่จุดนี้ก็เย็นดีครับ มีต้นกระถิน โอ้หลายปีอะต้นนี้ครับ ต้นใหญ่ นี่ 6 โมง 51 แล้วแป๊บเดียวครับ เวลาไว ไป เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปข้างบน โอ้โหรกหมดแล้วครับ ช่วงที่น้ำไหลมาครับเป็นขี้ตะไคร่ ลื่นครับผมมาเล่นกันอยู่จุดนี้ครับ จุดที่สอง มีต้นมะขามเทศครับ แต่ก่อนก็เป็นต้น นิดเดียวนะ แต่ก่อนทางขึ้นอยู่จุดนี้ครับทางขึ้น ครับ ทางลง โอ้ยรกหมดแล้วครับท่านผู้ชม บางทีมันไม่มีน้ำก็เป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็ เป็นบ้านป้าครับผม โอเคครับผม วันนี้เราก็ พาท่านผู้ชม เดินดู ฝายเก่าครับเป็นคลองน้ำเก่าครับผม ก็ ถ้าคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพอเราะ Channel ครับผม คลิปนี้ครับขออนุญาตไปทำงานก่อนครับผมก็สวัสดีครับ